ดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Vlog Thailand Champ นะครับ เอ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกี่กี่เดือนครับไม่ได้แข่งสอง สอง นะให้ดูให้ดูบรรยากาศ วันนี้ผมมีแค่ วันจันทร์เอ้ยวันเสาร์ผมมีแค่ clock
Hey yo what's up bro?
วันนี้ผมก็มีแข่งแค่ clock นะครับวันเสาร์วันเดียว ผมก็ อาจจะกลับเร็ววันนี้ เจอกันในคอกเราแรกครับ ขอรอบี้ เย่
ดีเนฟดีเนฟ เชี่ยอะไรเนี่ย
ผมคุยไปกี่รอบวะครับ เอทีบี
เฮ้ยเหี้ยดิ ตามมาปะเนี่ย
มามา
ดีเนฟไว้
เขาติ้งหกมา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  เดย์สองครับวันนี้ผมใครครับ เอ วันนี้ผมมีแข่งยันดึกยันทุ่ม เริ่มมาผมแข่งสี่สี่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าแปลกสิ กู้คอดีกว่าวะ ไหวไฟโซ่ไฟโซ่ไฟโซ่
ดาว
เฮ้ย ตอนนี้ก็ ช่วงบ่ายครับ ผมแข่งสี่สี่
เป็นไงบ้างครับ ห้าวิว่ะ
สี่สี่ผม ไม่ผ่านครับออก
พี่สามสามพี่ยืมไหม
ไม่มี
สี่สี่กูก็ไม่ผ่านครับ
เออขนาดแฮมไพยังไม่ห่างค่ะ
นี่ก็อยู่กับคุณพีรพัฒน์ครับ น้องเลโก้นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่วสุนะครับ อันนี้ อันนี้พระสิทธิ์
ไปครับ ไปเจอกันต่อที่สามสามครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใต้โต๊ะกับ แต่ว่าทำอะไรเรากำลังหลบ delegate นะครับ delegate เรียกเรียกจ้าแล้วผมแบบเหนื่อยแล้วขี้เกียจจัดแล้ว ผมคือสามสามผมก็ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเอเวอร์เลยไม่ พี อาร์ สามสิบเอ็ดก็ fail อีกผมว่าแล้วอีเวนต์นี้ไม่เอาแล้วนะต่อไปก็อีเวนต์สองสองนะครับผมไปดูกันครับ เกลียดเลยวะ
เริ่มต้นที่สวย
ไอ้บ้า ไอ้บ้า นี่ผมอยู่กับชมหน้า เอ็น อาร์ เก้า ของประเทศอีเวนต์ เวลา
วิดฟีครับ
ไม่ได้เลยครับ
วิดวิดฟี
ไอ้อีเวนต์นี้สิจริงไหมครับ
สามสามครับ
ว้าว เฮ้ยเพื่อน ไปครับต่อไปเจอกันที่ พี เอ็ม ครับ
เสียว
สวัสดีจบไปแล้วกับการแข่งผมเหลือแค่วันแฮนนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ไหม เดี๋ยว วันแฮนก็รู้ทรงน่าจะได้แข่งสองชั่วโมงครับผลประกอบการกีฬาผม เอเวอเร่ ไม่ค่อยดีซิงเกิลทับสองรอบหนึ่งโอเคครับ
จริงเหรอ
ส่วนคิวก็เขายังไม่กรอก มีซิงเกิลแปดซิงเกิลเก้าแต่เขาที่สิบสาม
จริงเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว โอเคครับเจอกันวันแฮนครับ ไม่ไม่ไม่ทันที่สิบอีก หกสอง
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ
นี่ก็อยู่กับเซสามแล้วครับตอนนี้เขากำลังแข่ง scramble final กันอยู่ ผมก็แข่งสามสามเสร็จแล้วเอเวอเรสทำได้ไม่ค่อยดีครับ เหลือแค่พีระมิด final round ครับอีก อีกกรุ๊ปเอยอีกราวหนึ่งครับ เป็นรอบ final เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผลจะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ ดีเอฟ
Yep Yep มึงลืม เอ ยู เอฟ
การแข่งพีระแล้วครับผม สุดยับเลยไม่ไม่ได้เวลาดีเลยสักรอบ แต่ก็ผมไม่มีแข่งแล้วก็ ผมก็น่าจะอยู่ช่วยงานยันจบงานครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายช่วงสามๆไปหน้าให้ดูบางส่วนครับผม
いつもより早く目覚めた morning。いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたと語またま発見したのへ今度攻めようとかくだらないけど素晴らしい。いつもの音が違って聞こえたり、鼻歌メロディー口ずさんだら、世間皆様生き急ぐ中、たまにはレールから外れてみる。やること多すぎ気持ちがいい。解き放たれたら気持ちがいい。たまには A で昼間から B、気の合うやつらとミックス。ありふれた何かをいつもはする。近くにありすぎて忘れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Every day is a good day good day たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Every day is a good day good day それはそう、足るを知る。手のひらサイズに収まるちょうど。限度を超えれば溢れる容量。教えてくれたクラウンザロー。ふとした感謝に気づいた時、会計がゾロ目、野良猫に会えた、信号が青いレコード弾けた、小さな喜びなんでもいい。
เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยากๆหมด
気づいて描いていく完成。
ไปดูเลเวล
旅の途中まだ俺は未完成。
ครับ
กล้องมึงหายไปเริ่มบอก
様々なことから吸収してアウトプット mic check one two ハハ。日々これ口実
ได้แล้ว จะกดดันเราเขาปะวะ
楽しんで生きるための口実。自分で選んで彩るこの人生。今日もまたどこかで誰かとミックス。ありふれた何かをいつもはする。近くにありすぎて忘れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Every day is a good day good day たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Every day is a good day good day。
ส่งแล้วเหรอ
ยัง สักซี